เธอนัดมาแล้ว
ทำไมขึ้นคลาสสิกวะ
อ้าวเฮีย พี่นัดปล่อยมาแล้วกูตายดิทีนี้
พี่นัทไม่ได้ปล่อยแต่เขาไม่ยอมออกว่ะพี่
ออกไม่ได้
อ่าวงหกตายเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
อาแฮะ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 เข้ามาสิ
เข้ามาแล้วด้วย
อาแฮะอาแฮะอาแฮะเข้ามาสิ
หนึ่ง ขวาสุดจ่าใกล้เนาะขวาสมุน สวยครับครับพี่
นัดตาย
คมครับพี่คมมากครับพี่
ตื้อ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 
นะฮะ
ตื้อ
คมมากครับพี่
ตื้อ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  อ่ะ
พี่เรนขวาตัวหนึ่ง
โอ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อพี่รอดได้ไงวะ
ระเบิด
เฮ้ยมีคนจุ่มวงอยู่พี่เนนหลังเลย
น็อก
นอนอยู่ตรงศพนัด โอ้ไอดอกเสิร์ฟ
โอ้ยมันโดนมันโดนมันโดน
วันออนวัน
หนึ่งหนึ่ง
คมครับพี่คมมากครับพี่
มันมันไม่เก่งมันไม่เก่ง เฮ้ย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 
เอ้ยแต่มันต้องเข้าวงพี่มันเข้าวงมันเข้าวง
เชี่ย กู
พี่เนนอะไรอ่ะ
มันไม่เก่งอ่ะดิมันเอากูเหมือนกันเนี่ย
มันเข้าวงพี่เอ็มมันเข้าวง
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ต้นไม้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 ขวาหน่อย
ซ้าย
นอนอยู่
เฮ้ยมันตะเบะไม่ใช่เหรอวะ อะไรวะนะ
ไม่ทรายครับ
กูจะบ้า